น้องเจ้าตะวันบ้านโยนาชานหรืออยู่หัวใจและอยู่ปัดนาตะลุง หนุ่มมังไกลอยากจะได้ได้ไง มาชมจอด มาขอตอน จะพาบังอ่อนไปเที่ยวบ้านบ่าวอยู่ห้ามจังเสีย ไม่รู้ห้ามเปรตได้อยู่มันปลาอินทรีบูดเดด ดูตู้อีไตเถอะ น้องเจ้า
ค่ะ
บ้านอยู่ไหน
โหน้องเป็นคนชายบ้านฐานเศรษฐีค่ะ
เห็น
ค่ะ
ทำไรรอบอะ
มาแต่คูดเปล่าค่ะ
มีพวกไหม
อ๋อแม่ไม่ค่ะ
ว้าว ว้าวอย่าแบบได้ตายพวกยิ่งได้ตายทันที ว้าวบุ้ม อ้าว ไอ้ไรแกบุ้มบุ้มก็ได้เนี่ย ตัวเมียเพื่อนในตายไม่เราเมียเพื่อนคุณแล่รู้นะ คนเรามีพวกมาคุณแล่รู้เจ้านี่ไม่ใช่คนบ้านเรา นี่ มาน้อยมาแต่ดาวอังคาร มึงรู้ว่ามาแต่ดาวอังคารกูตั้งเกตินุ่ม นุ่มลักษณะนี้ก็เรียกว่านุ่มอวกาศ ไปร้อยยาน อ๋อ ยานอวกาศเจอช่วยกูจีบเห็น น้องเจ้า
ค่ะ
ว้าว มันได้ตั้มกับเพชรนี่จริง มาเจอก็เปือนอย่าทำตัวเป็นเจ้าคนไรดิ จอยขี้คัดนี่มึง ทำตัวมันดาดใจคนที่ไร นะจ๊ะ
ค่ะ นี่ตอนนี้คนไทยแท้ไหมคะ
ไทยเชื้อจีนครับ
มีชื่อภาษาจีนไหม
มีครับ
ชื่ออะไรอะคะ
หวังควันเจ้า อ้วง ร้อยจีน
คนล้างนูจีนด้วยไหมคะ
จีนนิดนะครับ
ชื่ออะไรอะคะ
เจ้าอย่าหวัง แม่เจอเบียนหู ไปเปลี่ยนนายเต็งนะ และน้ำเพื่อแล้วเราจะเปลี่ยนเนี่ยมาเป็นกุฏิในไต คนไหนไร ช่วยมากเลย
เลยจ้า
จ้า น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องกระดาษเพชรหนึ่งเข่งไม่พอนะ
ใส่อะคะ
คือช่วยมดจดไง โอ้ย โอ้ยความดันขึ้นเลยกูโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไม เครียดนักหน้าปันโอ้ก็ต่อมัน ไม่รู้แม่มดจดเลยโอ้ย
ช่วยจริงไหมคะ
ช่วยจริงจ้า น้องจ้า
ค่ะ
น้องรู้ไหมว่าหน้าตาของน้องเนี่ยเหมือนกับปลาดงดิบเลย
ใส่อะคะ
คือพอพี่เห็นน้องครั้งแรกคือผีลงเลยไง ว้าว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 โอ้ยโอ้ยลุกเลยว้าวว้าวอีตายโอ้ยกันแล้วโอ้ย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 จะลามขวดดิอ้าว ใช่ โอ้ยเมื่อ โอ้โห
นี่ว่าน้องช่วยจริงไม่ลอกนะ
ไม่ดอกจ้า ไม่เคยเห็นใครในโลกใบนี้ ที่จะช่วยมันน้องเลย
ปากว่านเดี๋ยวยิกปากขาดเลย
ยิกลองแลจะบิดว่านุ่มใจนะเดี๋ยว ซอย ลาตาเนาะ ผู้หญิงอะไรก็ไม่รู้นุ่มมันรถเครื่องนั้น
เสีย
มีแฮนด้วย สามบิดนี่